ว้าวทุกคน ได้เจออัคคานี่ตัวจริงแล้ว โอ้โห ยืนรอใช่ ฮัลโหล โอ้อัคคานี่ โอ้ยอัคคานี่ออกมาเดินดุมๆอยู่ข้างนอกแล้วครับวันนี้ รอจัด รอจัด ไม่ธรรมดาเลยอัคคานี่เนี่ย ดูทุกคน โอ้ย ตัวใหญ่บึ้มเลย ตัวใหญ่บึ้มเลยครับ เอาไปเลยแล้วอัคคานี่ อัคคานี่มานี่ก่อน คืออัคคานี่ตาสีฟ้าสวยมากเมื่อกี้ ถ่ายไม่ทัน ไปนู่นแล้ว นี่ก็พันวารูปหล่อ อยู่ตรงนี้ พันวารูปหล่อของเรา เท่ไม่เบา อัคคานี่ อัคคานี่ไม่สนใจเราเลย มายัง มายัง อัคคานี่ครับ เอานอนตรงโน้น โอ้ไม่สนใจเราเลยอัคคานี่เนี่ย นั่งรอตรงโน้นเลยอัคคานี่เรานั่งรออยู่ตรงโน้นเลยครับทุกคนดู ที่อะไรปานนั้น นั่งรอเบอร์ใหญ่มาก โอ้โหดูเขี้ยวยาวเฟ้ยเลยอัคคานี โอ้ยนั่งแลบดิน อัคคานีนี่จะว่าไปนิสัยเขาก็น่ารักดีนะครับเนี่ย คืออัคคานีเนี่ยไม่ขู่ไม่อะไรเลยนะ ขู่แค่วันที่มาถึงวันนั้นผมจำได้ นี่ดูนั่งแบบนั่งชิวๆคือผ่อนคลายแล้วแบบเนี้ย ดูสีหน้าก็ไม่เคร่งเครียดนะ สีหน้าไม่เคร่งเครียดนั่งแบบเร็วนี่กระดิกหางเห็นไหมกระดิกหางชิวๆ นี่เลียขนเลียอะไรแต่งหล่อตามสไตล์เสือโคร่งหนุ่ม ดูหน้าก็สีหน้าหล่อมาก นี่ดูนี่ คือเสือโคร่งเนี่ยเวลาแต่งตัวนี้มันเหมือนแมวเลยครับ ก็แต่งตัวทั้งวันอ่ะ คือตามนิสัยแมวฮะแมว นิสัยเจ้าสำอางรักความสะอาดเลียขนทั้งวันแต่งหล่อทั้งวัน ตัวเมียก็แต่งสวยทั้งวัน ทำไมไม่ไปจีบแม่รูบี้เลยล่ะเนี่ย ยังไงหรือว่าไม่ชอบ แต่ดูทรงเหมือนพ่อฮักกันนี่จะชอบไอ ตัวเมียที่ชื่อแซลมอนมากกว่านะอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่มาแล้วมาแล้วโอ้ยอัคคานี่มาแล้ว อ๋อนู่นไง โอ้โห อากานี่เงียบกริบเลยโดนได้ยินเสียงคูของ แม่หญิงของเรานู่นแม่หญิงแซลมอนอยู่นู่น เมื่อตะกี้แม่หญิงแซลมอนคูครับทุกคน พ่ออากานี่จ่อยเลยนู่นไปนู่นแล้วอากานี่ไปนู่นแล้วจ่อยจ่อย เองนี่มันกลัวตัวเมียนี่ว่า นี่บน เฮ้ยกลัวตัวเมียเหรอ เอาบ่นใหญ่เลยบ่นใหญ่เลย มันก็ไม่ได้กลัวนุ อากานี่ก็บอกก็ดูสิแซลมอนสาวใต้ดุจะตาย <laughs> อัคนีบ่นเลย นี่ไงบ่นอีกแล้วบ่นอีกแล้ว แต่เขาบ่นแต่เขาไม่ขู่ผมนะดูสิแปลกจริง แม่รูบี้นี่ไม่ต้องห่วงแม่รูบี้เมื่อก่อนนี่ให้แค่เห็นว่าคนเดินผ่านนะ นางขู่ฟ้องเลยแหละ ดูพออักกานี่นะ อักกานี่ไม่ขู่เลย ยืนหล่อๆชิวๆโอ้มาดูโอ้นี่ เขา นี่ โอ้โห เหลือเชื่อนี่ไม่อยากจะเชื่อนะว่าเป็นเสือที่มาจากเชียงใหม่อ่ะคือเขาคุ้นที่เร็วมากดูนี่เขาทำสัญลักษณ์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวน่าจะรอให้แม่รูบี้เป็นสัตว์แล้วก็น่าจะลองปล่อยให้เข้ากันดูเพราะว่าก็ไม่ได้ขู่อะไรมากมายนะก็ เมื่อเช้าผมล้างกรงก็ กรงเขาก็อยู่ติดกันอะโน่นแม่รูบี้อยู่โน่น แม่รูบี้กำลังเดินอยู่ เขาก็ทั้งสองตัวก็ไม่ได้มีอาการแบบขู่กันอะไรยังไงเลยนะครับเขาก็แบบว่า อาการก็แบบว่าเป็นมิตรอะนะครับเป็นมิตรกันทั้งสองตัวก็น่าจะผสมพันธุ์กันได้แหละ แต่ต้องรอดูว่าพ่ออักกานี่เนี่ย จะชอบแม่รูบี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าอัคคานี่เนี่ยนะครับพ่ออัคคานี่เนี่ยมันชอบน่าจะชอบแซลมอนนะ สงสัยพ่ออัคคานี่จะชอบสาวใต้แน่เลยเพราะว่าเห็นไปเดิน วนอยู่ที่ นางแซลมอนนี่นะครับนี่สาวแซลมอนอยู่นี่ ไม่รู้ว่า อัคคานี่เนี่ยจะชอบแซลมอนหรือเปล่าเพราะชอบมาเดินวนที่แซลมอนเวลาปล่อยออกมาข้างนอกนะ ไม่ค่อยไปเดินวนที่รูบี้เท่าไหร่ อัคคานี่มาทางนี้หน่อย นี่ก็เดินสเปรย์กลิ่นไปเรื่อยนะตอนนี้เดินสเปรย์กลิ่นไปเรื่อยครับ เพื่อที่จะสร้างอาณาเขตนี่ดูตรงนี้ นี่เขามาแบบว่าปล่อยฟิโรโมนแล้วก็มา mark กลิ่นเอาไว้เรียบร้อยแล้ว มันไปหลบแล้วไปหลบแล้วไปหลบแล้ว จะเงอนู่นนู่นจะเงอมองชะเง้อมอง น่าจะมองแซลมอนนะจะเง้อมองแซลมอน <laughs> ดูดู โอ้ยน่าเอ็นดูมากเลยพ่อเอ้ย ดูดูจะเง้อมองแซลมอน <laughs> โอ้ย แซลมอนเดินอยู่ตรงนั้น <laughs> นี่ดูดู ก็คือเรียบร้อยนะครับนิสัยเรียบร้อยก็คล้ายๆกับพ่อโตโต้ก็แล้วมาลองลุ้นดู ว่านิสัยเรียบร้อยแบบนี้เนี่ย แม่รูบี้จะชอบหรือเปล่าเพราะว่านิสัยคล้ายๆพ่อโตโต้ โตโต้ก็ไม่ดุเหมือนกันไม่ขู่ไม่อะไร ก็ อากานี่เนี่ยก็อยู่ตรงกลางนะครับ เขาก็จะอยู่กรงตรงกลางนี่กรงตรงนี้ อยู่กรงระหว่าง แม่รูบี้กับเจ้าแซลมอนนะครับ เนี่ยครับอยู่กรงตรงกลางตรงนั้นอ่ะ ด้านบนก็เป็น รูบี้ด้านล่างก็เป็นแซลมอนนะจะอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางสาวๆเลยนะครับก็ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าจะได้ผสมพันธุ์กับตัวไหนนะ เพราะว่าแม่รูบี้ชอบ หนุ่มเรียบร้อยนะครับแต่ว่าดูทรงแล้วเหมือน เจ้าอักกานี่เนี่ยจะชอบสาวดุๆแบบแซลมอนหรือเปล่าเพราะว่าเดินวนแต่แซลมอนอย่างเดียวเลยเวลาปล่อยออกมาตรงนี้นะครับเอาละคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับผม ดูยังมองยังไม่ละสายตาแอบมองสาวแซลมอน แต่แซลมอนจะว่าไปหน้ามันสวยนะครับ นี่เห็นไหมดูสังเกตดูแซลมอน แซลมอนหน้าคือหน้าสวยมากดูเดี๋ยวไปดูหน้าแซลมอนใกล้ๆดีกว่าแซลมอน <laughs> นี่เห็นไหมแซลมอนคือแซลมอนเวลาผมเรียกเขาจะทักตลอดเลยแซลมอน <laughs> ตอนเช้านี่เขาจะทักผมตลอดนะเวลาผมเดินมาทำงานอะ <laughs> นี่เห็นไหม เห็นไหมดูสังเกตหน้าหนูแซลมอนนะคือหน้าแซลมอนสวยมากนะ ถ้าเทียบกับคนนี่ผมว่าก็หน้ายาย่าเลยแหละหน้าแบบนี้ดูเห็นไหมหน้าสวยมาก ก็ไม่แปลกหรอกที่ อักกานี่จะชอบ เพราะหน้านางสวยจริง เห็นไหมหน้าเรียว โอเค bye bye นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ